โอ้ยมื้อนี้มันหนาวแท้พี่น้อง มันจากองศามื้อนี้คือเย็นจ้อยๆแท้ <coughs> หนาว หนาวแห้งหนาวแห้ง มากินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่นก็เลยพี่น้องเด้อ มันหนาวมันหนาว เห็นบ่เห็นมืดบ่ <laughs> โอ้ลมพร้อมหนาวพร้อม เย็นมากเย็นมากมายเย็นมากมาย เด้อสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อของขาของแกหนาว หนาวคัก มันหนาวมาหลายมื้อแล้วเนาะมื้อนี้มันยังให้มาหนาวอีกมื้อ ผิงไฟด้วยน่ะ เฮ็ดกับข้าวไปพร้อมแล้วก็ ผิงผิงไฟไปพร้อม <laughs> หนาวแหม รับไออุ่นแล้วก็กินน้ำอุ่นๆนะพี่น้องนั่นเห็นไหม เห็นบ่ ไอน้ำร้อน <laughs> ยิ่งนอนยิ่งหนาว ตื่นแต่เช้ามาหากินอย่างร้อนๆ น้ำร้อน ช่วยได้นะ น้ำมันอุ่นช่วยได้เด้ ไปที่อุ่นกับเขาไปพร้อม ต้มไข่ นี่ ต้มไข่ แล้วก็ อังมือไปน้ำ ท่านตื่นกันบ่เนาะเนาะ หนาวบ่บ้านหมู่เจ้าหนาวบ่ โอ้ย ไปชัยภูมิก็บ่หนาวปานนี้นะบ้านเราคือหนาวแท้ หนาวเย็น คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานโอ้ เห็นใจเลย ลมพัดนี่แบบโอ้มือเย็นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ต้องใส่ถุงมือพร้อมเด้อผู้ใดขับมอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงาน ตะคริวเลยได้เป็นตะคริวเลยได้หนาวๆบัดเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อหนาๆเด้อจ้าเดินทางไปเฮ็ดงานด้วยมอเตอร์ไซค์ ห่วงใยเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพ อากาศหนาวเนาะ เป็นหวัดเป็นไอได้พี่น้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของ คนบ่ได้ไปเฮ็ดงานแต่เช้ากับใครแน่อยู่ คนที่ขี่จักรยานยนต์ ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ ดูแลเจ้าของจ้า